ค่ะ เป็น โอ้ยจะแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ ถ้าจะทำแกงเนื้อใส่อัน เนื้อเหรอคะ <laughs> มีแต่เนื้อ แกงเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อค่ะ แล้วผักเหี่ยวถึงต้นนะคะให้ดูค่ะ ผักหัวใบโหระพาแบ่งไว้เสียดายตอนนี้ ไม่เน่ามันซ้ำมันช้ำแต่ว่าก็จะใส่นะคะเราจะทำแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ เอาที่ช้ำๆนี่แหละให้ดูเนาะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแทนก็ได้เนาะเราไม่มีไง มะเขือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีสักอย่าง <laughs> คนมีก็มีเกินไป คนไม่มีก็ไม่มีเอาเลยซะเลย <laughs> เหมือนกันกับชีวิตค่ะ <laughs> คนรวยกับรวยค่ะรวยแน่ คนถูกก็จะบ่มีเข้ากล่องหม้อนะคะโลกนี้อย่าว่ามันมีความยุติธรรมนะมันไม่มีหรอกค่ะ <laughs> ประมาณนั้นแหละเรื่องจริงนะ ไม่ได้ว่าจะมากินซอยจุนะ <laughs> จินจุจินจุ ย้อนไล่มาเขานี่แหละ <laughs> จะแกงเขียวหวาน กัดกินยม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  แก้วเพี้ยมา <laughs> ใครถนัด ไม่ว่ากันใช่ไหมคะถนัดใครถนัดมันเรื่องกินเรื่องใหญ่ เก็บป่วยมาเรื่องเล็กพอนะ <laughs> ไม่ใช่นะ เราต้องระวังนะทุกวันนี้ ประมาณนั้นแหละค่ะหั่นเนื้อค่ะหั่นเนื้ออย่าเอาหลาย จะทำแบบ สักหม้อเล็กๆอะค่ะ จะทำแต่เนื้อล้วนๆนะคะเนี่ยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยทำมันไฟอยู่ค่ะ <laughs> ติดสายไฟอยู่ <laughs> ตอก แล้วโรงเรียนมากับไส้ลูก ถ้าอารมณ์ไม่ดีอะทำแม่บอกว่าเนาะประมาณนั้น โอ้ยชิ้นมันก็ได้หลายอยู่นะเนี่ยดูค่ะ ได้หม้อหนึ่งอย่างนั้นเนี่ยเรากินเพราะเจาะเนื้อมันแข็งนะถ้าทำนานนะคะเราจะทำเพราะเจาะ <laughs> เพราะไอ้แจะเอาเจาะ เอานี่ดีกว่า เนื้อสวยๆดูค่ะ มาดูเนื้อสวยๆ ผัดในน้ำมันค่ะ ผัดทำไมใส่เครื่องแกง ก่อนนะเพราะว่า อะไรนะเนื้อมันแบบสุกเร็ว ทำกับข้าวที่รถบัสมาตลอดนะเหมือนรู้เวลา อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ละลายแล้วเรามาใส่นิดนึง ก็จะใส่เกลือนิดนึงก่อนเพื่อความนัวนะ ตาลนิดนึงเพราะว่าเราใส่น้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมแล้วอันนี้ใส่น้ำตาลนิดนึงก็แล้วกันเนาะ เพื่อให้มันนี้ หั่นไปเรื่อยๆก็จบนะ นึงค่ะเพื่อความกลมกล่อม อันนี้ผักโหระพามันช้ำค่ะ อันนี้ใบมะกรูดแช่แข็งนะคะ เห็นไหม <laughs> ก็ช่างมันเถอะ จะเอาความหอมไง มันไม่สวย ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึง เนื้อแล้วก็จะใส่หมดนี่แหละค่ะ อุ้ย มะเขืออ่ะ เพื่อนแฟนปลูกให้ Thairat มา มันขึ้นลูกค่ะ มันหนาว แล้วจะห่อพลาสติกเห็นไหมคะ เห็นลูกไหม อันนี้ <laughs> มันขึ้นสองลูกแล้วนะ อยู่ข้างบนอีกลูกหนึ่ง ให้ดู ถ่ายให้ดู ไม่นานไม่ได้ มันจะแข็ง ใส่เนื้อลงไปแล้ว แล้วก็คนก็หา <laughs> มันก็ไม่ค่อยสวยงามช่างมันเถอะ ใส่ลงไป ไปแล้วก็ไทยรัฐก็จะคนแล้วค่ะ ประมาณนั้น เห็นไหม โอ้ย ทำ <laughs> แล้วกะทิตอนท้ายค่ะ กะทิ กะทิ มันจะได้เข้มข้น <laughs> เออเนาะ แต่ตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็จะว่าอร่อยสุดยอดก็ไม่ใช่ <laughs> พอกินได้ก็แล้วกัน โอเค ปล่อยมันอยู่งั้นก่อน เดี๋ยวมันได้นะคะ มันไม่ได้ว่าต้องใช่หนึ่งถ้วยเนี่ย ประมาณนั้น <laughs> เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะนะคะ อู้ มันไม่มีผักอะไรไง เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ช่วยกดติดตามเธอด้วยนะคะ ข้าวก็ได้ ลูกจะกินกับข้าว แต่เราจะได้พอกินได้ <laughs> พอประทังชีวิตไปอยู่ที่เมืองนอก นี่เราต้องใส่พริกป่น เพราะดูมันจะไม่ค่อยเผ็ด ประมาณนั้นแหละค่ะ เดี๋ยว อันนี้คือคั่วกลิ้งแล้ว โอ้ ผัวจำฟิชจำฟ้า เอาคั่วกลิ้งเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คั่วกลิ้งไม่มีอะไร มีเครื่องแกงรสเด็ดก็คั่วได้อร่อยแล้วค่ะ พิเศษนะคะ มันแบบขอให้มีเครื่องแกงแบบดีสักหน่อย เครื่องแกงปักษ์ใต้เนาะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าเขาปรุงเครื่องแกงเขาดีแล้วไงค่ะ ค่ะ ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โรยลงไป ที่มันเผ็ดเผ็ด เขาใช้พริกแห้งมั้งเนี่ยตำ ซื้อมาตั้งนานแล้ว ซื้อมาจากบ้านเรา มันอร่อยอร่อยนะคะเนี่ย ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะ โอ้โห ดูค่ะ แค่นี้เอง ก็ผัดผักหรือแกงจืดมากินด้วย มีสตอก็ดีนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ยิ่งอาหารปักษ์ใต้ก็มานะคะ ร่อยจังฮู้นะคะ ใช่ไหม อร่อยมากๆ ค่ะ แซ่บหลายๆ เด้อ